ส้มอย่างเดียวเหรอย่า ตกลงซื้อส้มอย่างเดียว นะคะส้ม แอปเปิ้ล สวยมากเลยครับพี่ โอเคฝรั่งนะ ฝรั่งนะคะย่าก็เลยเลือกซื้อ ไม่มีแก้วมังกร แค่นี้นะไอ้ไหนเราก็ไม่สวยเราก็ไม่เอานะคะเรามีสิทธิ์ซื้อสิทธิ์เลือก นี่นะคะ ส้มโอ คืออะไร
อ้าวน้ำแล้ว
ฮะ
มาในบ้านเห็นแล้ว
ฮะ อะไร นมวัว
ไปแล้ว ไปแล้วบอก
โอ้หายากเลยเนี่ย
หายากเออมากันนี่นะหายากเลยนะ
เขาเรียกอะไรบ้านวะ
มาขี้พวน
บ้านหนูเรียกนมวัว
เหรอแมนบอก
เออ แม่
หายากได้นี่เนาะ
ใช่ไหมแม่ค้าใช่นมวัวไหม
อืม
นมวัว
อืม มาขี้พวน ว่าท่านเพิ่งเห็น
คุณว่าไม่มี
มีอยู่มีนี่แหละ
เอาไปเถอะอันเดียวจานเดียว
จานนี่เนาะ
เราไม่เอาลูกเขียวเอาไว้ทำไมลูกเขียว
มันกินไหมมันก็ไม่สุกมืดเนาะ
เออ
จานเท่าไหร่คะเอาให้จาน เอาจานนึง
นมวัว
นะร้านขาย โอ้ มาขี้พวนพี่น้อง
ลูกนมวัว มันอยู่ในป่านะคะที่หากินยากนะอันนี้เราไม่ได้ปลูกนะ มันอยู่ตามป่าเนาะ เราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่เจอ นี่แหละเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายต่อหรือเปล่า
นี่แหละที่เขาซื้อไปฝากให้เขาก็พี่ต่อ
เออ
เขาหาไปฝากเนาะ
เออ
น้อง
อีกหน่อยคือกินไหมกินไหมมัน
อืมเชื่อเลย เขาก็เป็นที่อยากเลยเนาะ
ย่างเดินมาแล้ววิ่งตุ๊กตุ๊กตุ๊กเข้าเซเว่น นะคะ ไหมคะ ไหมคะซื้อมันปิ้ง เอา40 บาท40เอาอย่างเดียว ได้มันปิ้งนะคะมัน5 นาที แซ่บนะคะ มาต่อที่ไทยพุทธ ฉันมาไปเอาเล้งก่อนเลยย่า นี่ ไปมา ไปมา นู่นถุงก็ยาก
ได้หรือยังนี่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 
ก็อาวุธอยู่ เราจะกินเล้งกันไหม
กินสิ ของโปรดนะเนี่ย
แต่ของป่วยใช่ไหม เราจะเลือกประเภท เนี่ย ไอ้พวกก็ชอบตาหมิวก็ชอบเสือก็ชอบชอบทุกคน
เออ เออนั่นแหละ
เราเอาไปทำกับข้าวก็ได้นะต้มมันนะ ต้มจืดใส่อะไรเนี่ยเราไม่ต้องใส่เราไม่
ต้มกับข้าว
อันนี้เขาเรียกว่า
ต้องแบบว่า
พอแล้ว
กระดูกเล้งเหรอกระดูกซุปเหรอ
เราไปทำซุปเราไปทำ
เป็นกระดูกซุป
พอแล้วมั้ง
ต้มกุยก็ได้นะ
โลละเท่าไหร่ โลละ 67 บาท
กระดูก 7 บาท
กระดูกซุปนะฮะคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องจ่อนะเพื่อนๆ
ไปทีนี้เนื้อ
เอาไป20ชิ้นไปเลย
ฮะ
ไปทางโน้น
เอาไป20 ชิ้น
โอ้ยไปเยอะกว่านั้นอีก
เอาเหรอเมื่อกี้เกินแล้วเหรอ
ดึงถุงโครงไก่
เอาอะไรอีกจ้าโครงไก่
อันนี้เป็น สูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำน้ำซุปนะฮะการเอาไปต้มเป็นน้ำซุป
เอ้าทำไมเขาทำเป็นถุงเนี้ยเท่าไหร่
ก็สะดวกนะฮะ
ถุงเท่าไหร่
149
เราซื้อแล้ว
เรามาเอาที่โครงไก่ คือเข้าตรงนี้เข้าที่เดียวจบเลยใช่ไหมอยากได้อะไรก็ได้หมด
เอาสองโครงพอเด้อ
ที่เป็น ของสดที่เป็นเนื้อสัตว์มีครบ
จะเอาแบบเป็นตัวเนาะ
หมูไก่เนื้อ
ไอเอาแบบนี้เอาตูดนี่ไปได้บ้าน
แล้วก็มีของกิน
ไหน
นี่
เหมือนเราไปเดินตลาดเลย
นี่เหรอ
เออเอาแบบนี้ดีกว่า
หนาว
ไปดู
นี่เหรอ
เพราะ
ผลกัน
เออ
ด้านนอกก็ฝนด้านในก็แอร์
อันนี้เป็นส่วนของอะไรของไก่
ของตูดไก่โครงไก่
โครงไก่
ก็
โครงไก่
มันก็เท่ากับว่าไก่มันก็ส่วนไหนก็ได้ใช่ไหม พอ
พอแล้ว
พอพอแล้วก็
แล้วเราก็ไปตรงที่เนื้อ หมู
เดี๋ยวนี้ไม่
เอาอีกเหรอ
เราจะกินต้นตีนไก่แบบ ไอ้นี่เราเอง
ต้องจริงเหรอต้องจริงเหรอ
เอา
เอาต้องจริงไปสัก2 กิโล เออนะ
อืม อะไรต่อ
ไหนเนื้ออยู่ไหนเนื้อหมู เนื้อหมูอะไร
เดี๋ยวหมูไปอยู่ฝั่งนี้
เราต้องได้ตัดเล็บได้ป่ะที่บ้าน
เราไปตัดเอาต้องตัด
โย่เหยหันไปทางผุนเด้อผุนทางเทิงผุนเด้อ
โอ้ติงสวยมากเลยอ่ะ ติงสวยอ่ะ
อวบอวบใช่ไหม
ติงขาวๆเลยอ่ะ
เอาเนี่ยเอาเลยบ่ ป้าชาวบ้านจะเอาแบบนั้นเลย
ยังไงเขาคว้ามับอย่างนั้นเลย
ว่ามันไม่ได้ ยาดูไหม มันมีช้อนตัก นี่แหละกิน
ไม่ต้องรถไปย่าไปแต่รถไปแต่ตัว
มันมีอันนี้เยอะ ไปแต่ตัวบอก
เหลือตัวหัวเอาไว้
ญาติยืนถ่ายตรงนี้ ไปเลย จะได้ไม่เป็น
ไม่รู้ว่าของค่อยติดแล้วเมื่อกี้
เราก็ได้เป็นหมด
แล้วอันนี้มันคืออะไร อ่อนหรือซี่โครงอ่อนเลย
ใช่กินแล้วกุ๊บกุ๊บปั๊บกุ๊บปั๊บ
โอ้ เขาเรียกกระดูกใบพาย
ไปดูใบพาย
กระดูกอ่อนใบพายอะ
เอาไปต้ม
เวลาไปย่าง
เอาไปต้มยำ
เอาอันน้องก็ต้มยำพี่บอกว่า
มันไม่ขาด
เอาไปย่างเตาถ่านหอมๆแล้วก็
ย่าง
สับเป็นชิ้นเท่านิ้วก้อยจุบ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 
พอแล้วเนาะ
แล้วก็กินกับน้ำจิ้มจิ้มแจ่ว
พอ
เอาให้ก่อน
พอแล้ว
มันเหลือเราก็ทิ้ง
มันเหลือ
เอาอะไรอีก